สวัสดีครับ ผมชื่อนายกวินทัต สิงห์สุวรรณ ชื่อเล่นรถทัวร์ รหัสนักศึกษา 660901400973 วันนี้ผมจะมานำเสนอข้อมูลการออกแบบโปรแกรม การออกกำลังกายสำหรับตัวเองครับ หน้านี้ก็จะประกอบไปด้วยรายละเอียดเบื้องต้นของผมครับ ชื่อจริงกวินทัต สิงห์สุวรรณ วันเดือนปีเกิด 21 พฤษภาคม 2548 อายุ 20 ปี เพศชาย แล้วก็เป็นรหัสสมาชิก เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ให้ข้อมูลในวันที่ 17 06/68 ครับ การวัดสำรวจร่างกายครั้งที่ 1 ครับ วันที่ 8 เดือน 7 ปี 2568 ครับผม ต่อมาจะเป็นการวัดสำรวจร่างกายครั้งที่ 2 ครับ วันที่ 7 เดือน 8 ปี 2568 ครับผม และสุดท้ายจะเป็นการวัดสำรวจร่างกายครั้งที่ 3 ครับ วันที่ 19 เดือน 9 ปี 2568 ครับผม ต่อมาจะเป็นการเปรียบเทียบผลสำรวจร่างกายครั้งที่ 1 และครั้งที่ 3 ของผม เป็นระยะเวลาทั้งหมด 3 เดือนนะครับ ครั้งที่ 1 ส่วนสูงของผมอยู่ที่ 183 ครั้งที่ 3 ส่วนสูงของผมก็อยู่ที่ 183 เหมือนเดิมครับ น้ำหนัก ชั่งครั้งที่ 1 67.9 กิโลกรัมครับ ครั้งที่ 3 น้ำหนักของผมเพิ่มขึ้นเป็น 68.3 กิโลกรัมครับ Body Fat ครั้งที่ 1 ของผมอยู่ที่ 11.7% ครับ Body Fat ของครั้งที่ 3 อยู่ที่ 10.8% ครับ ในส่วนของรอบคอ ครั้งที่ 1 อยู่ที่ 36 เซนติเมตร ครั้งที่ 3 อยู่ที่ 36 เซนติเมตรเหมือนกันครับ รอบอก ครั้งที่ 1 วัดได้ที่ 94 เซนติเมตร ครั้งที่ 3 เพิ่มมา 3 เซน เป็น 97 เซนติเมตร รอบต้นแขน ครั้งที่ 1 วัดได้ที่ 26 เซนติเมตร ครั้งที่ 3 เพิ่มมา 2 เซน เป็น 28 เซนติเมตร รอบเอว ครั้งที่ 1 วัดได้ที่ 81 เซนติเมตร ครั้งที่ 3 เพิ่มมา 3 เซน เป็น 84 เซนติเมตร รอบสะโพก ครั้งที่ 1 วัดได้ที่ 86 เซนติเมตร ครั้งที่ 3 เพิ่มมา 2 เซน เป็น 88 เซนติเมตร รอบต้นขา ครั้งที่ 1 วัดได้ที่ 48 เซนติเมตร และครั้งที่ 3 เพิ่มมา 3 เซน วัดได้ที่ 51 เซนติเมตร และสุดท้าย รอบน่อง ครั้งที่ 1 วัดได้ที่ 36 เซนติเมตร ครั้งที่ 3 เพิ่มมา 2 เซน เป็น 37 เซนติเมตร หน้านี้ก็จะเป็นแบบสอบถามความพร้อมของร่างกายครับผม ผมก็ได้ทำการกรอกแบบสอบถามเรียบร้อยครับ การวิเคราะห์ท่าทางการเคลื่อนไหว 7 ท่า จะมีท่าที่ 4 ท่าเดียวที่ผมได้ 2 คะแนน ท่าที่เหลือผมได้ 3 คะแนนทั้งหมดครับ สำรวจความพร้อมของร่างกายครับ โดยการทดสอบทั้ง 3 ครั้ง ผมก็ทำการทดสอบทั้ง 3 ครั้งเรียบร้อยครับผม สรุปคะแนนจากการทดสอบ ครั้งที่ 1 18 คะแนน ครั้งที่ 2 18 คะแนน ครั้งที่ 3 21 คะแนนครับ สรุปผลการทดสอบของครั้งที่ 1 ที่ 2 และครั้งที่ 3 ครับ Body Fat ของผมครั้งที่ 1 อยู่ที่ 11.7%ครั้งที่ 2 ลดลงมาเหลือ 10.9%ครั้งที่ 3 10.8% Cardio ผมใช้เป็นการวิ่ง ครั้งที่ 1 ผมได้ 1.72 กิโลเมตร ครั้งที่ 2 ผมได้ 1.80 กิโลเมตร ครั้งที่ 3 ผมได้ 1.69 กิโลเมตรครับ Strength ดันพื้น ครั้งที่ 1 ผมได้ 17 ครั้ง ครั้งที่ 2 ผมได้ 18 ครั้ง และสุดท้ายครั้งที่ 3 ผมได้ 29 ครั้งครับ Core Body Plank ครั้งที่ 1 ผมได้ 2 นาที ครั้งที่ 2 ผมได้ 2 นาที ครั้งที่ 3 ผมได้ 2 นาที Balance ท่า Star Pose ครั้งที่ 1 ผมทำเวลาได้ที่ 1.12 นาที ครั้งที่ 2 ได้ 1.10 นาที ครั้งที่ 3 2.33 นาทีครับ Flexibility ครั้งที่ 1 ผมแตะที่ส้นเท้า ครั้งที่ 2 ผมแตะที่ส้นเท้า และครั้งที่ 3 ผมก็แตะที่ส้นเท้าครับ สรุปผลการทดสอบครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 ครับ My Goal เป้าหมายของผมคือเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อจาก 67 เป็น 72 ในระยะเวลาทั้งหมด 3 เดือน อกจาก 94 ผมต้องการเป็น 96 ต้นแขนจาก 26 ผมต้องการเป็น 28 รอบเอวจาก 81 ผมต้องการเป็น 83 สะโพกจาก 86 ผมต้องการเป็น 88 ต้นขาจาก 48 ผมต้องการเป็น 50 น่องจาก 35 ผมต้องการเป็น 37 โปรแกรมที่ใช้ Weight Training 3 วันต่อสัปดาห์ ระยะเวลาในการออก 1 ถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง อันนี้คือการวางแผนโปรแกรมการออกกำลังกายของผมในแต่ละวันนะครับที่ผมเล่นครับ สุดท้ายแล้วครับ ผมขอจบการนำเสนอของผมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ